แต่ว่ามื้อคืนนี่ฝันอั่น
อ่ะ
นี่อยู่ฝันว่าไอ้มีพระองค์หนึ่งเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นถูกลอตเตอรี่
โอ
รางวัล้ที่หนึ่งเพิ่นยกขึ้นให้เบิ่ง
โอ้
แต่ว่าเบิ่งเบิ่งบ่ทันว่ามันเลขท้ายตัวใด
โอ้เพิ่นถือลอตเตอรี่
จ้ะเพิ่นว่า รางวัลที่หนึ่งของวันที่แปดเอ่อ อั่นของอันวันที่หนึ่งเดือนแปด
อ่ะ
วันที่หนึ่งเดือนแปดเดือนสิงหาคมนี่ตัวเนี่ย
อ่ะ
จ้ะ
เพิ่นเพิ่นถือ
อือ
แต่ว่า
ลอตเตอรี่
จ้ะจักจักปีใดหั้นนะแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นนั่งเพิ่นนั่งยองยองพระองค์นั้นเพิ่นนั่งยองยองนั่งคือจั่งหลวงพ่อคูณ
อืม โอ
โอ้เพิ่นเพิ่น้นั่งจังซั่น
จ้ะ
ว้ายเพิ่นผู้
เพิ่น เพิ่นนั่งจั่งซั้นไอ้
อ่ะ
เพิ่นยกลอตเตอรี่ขึ้นมาเลาว่าเลาถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้
ถูกรางวัลที่หนึ่งสิไปขึ้นรางวัลอยู่ว่าซั้น
อืม
โอ้
แต่ว่าโตทางหน้าเป็นหนึ่งศูนย์อิหยังบุเบิ่งบ่ทัน
อ่าดูไม่ทัน
จ้ะ
อ่ะเอาสามตัวท้ายบ่เห็นบ่เจ๊
บ่เห็นจ้ะ
ว้ายอ่าก็เลย
รางวัล
ก็เลยบ่ได้ซ้ำบ่
บ่ได้ถามเลาว่าเป็นตัวใดเลาบ่ได้เว้าออกมาแหมจ้ะแต่ว่าเลายกให้เบิ่งแต่ว่าเบิ่งบ่ทันเบิ่งบ่เห็น
โอ้ แต่ว่าเราบ่ได้ออกปากว่าตัวใดเจ๊อ่าเอาของเจ๊เป็นไงบ้างของเจ๊ฝันของเจ๊น่ะ
ของหนูนั่นก็มักสองหาง
ฮะ
<laughs> มักสองหางจ้ะไปหาซื้อลอตเตอรี่อยู่มื้อนี้
โอ้สิไปเหมาลอตเตอรี่แล้ว
<laughs>
อ่ามันเป็นจั่งใดฝันตัวใดเจ๊ฝันตัวใดเว้าความฝันตัวฟังดู
ไอ้ มันไอ้ฝันแต่เกี่ยวกับอันนี้แล้วจะบ่ได้เป็นตัวเลขดอก
อืม
ฝันปริศนาฝันได้กินข้าวกินหยังแต่ว่ามันก็กินจนอิ่มจนแน่นท้องพู้นล่ะแต่ว่าแนวกินน่ะมันมีแต่กุ้งเต็มจาน
อืม
โอ้กุ้งเป็นกุ้ง
จ้ะกุ้งใหญ่กุ้งใหญ่เต็มจานอยู่
อืม โอ้
หาซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อตัวท้ายมันก็สองสามเก้ากับสองสามหนึ่งเท่านั้นจ้ะ
โอ้ฝันว่าได้กินกุ้งเต็มจาน
จ้ะแต่กินมันหลายอยู่มันหลายเจ้าของกินแตะกุ้งไหมจ้ะ
โอ้เจ๊กินแต่กุ้ง
จ้ะกินแตะกุ้งจนอิ่มจั่งซี้นะ
โอ้เลือกกินแต่กุ้ง
ก็เลยเขาเจ้าก็นี่อยู่เขาเจ้าก็ยกอันนั้นอันนี้มาให้เต็มโต๊ะอยู่แต่ว่ากินแตะกุ้ง
อ่า
เลขมันสิมีเก้า
โอ้เจ๊คิดว่าน่าจะเก้าน่าจะมา
จ้ะ
อ่า
เก้ามันน่าสิมา
อืมอ่าติดเก้า
ก็เลย จ้ะ
อืมสิไปหยิบตัวใดบัดนี้เจ๊สิไปหยิบตัวใดคิดว่า
หาซื้อมันสองสามเก้ามันบ่มีนะจ้ะเอาไว้
อืม
ลอตเตอรี่นะ
โอ้คือคือมักนี่มัก
แต่ว่าก็ได้อันนั้นมาอยู่
มักสองสามเก้าวะเถอะ
จ้ะมักสองสามเก้ากับไอ้สองสามหนึ่งจ้ะ
โอ้สองสามเก้าสองสามหนึ่งเอาคือว่ากุ้งเต็มจานทะนะ
จ้ะกุ้งเต็มจาน
เออ
มักเก้านั่นล่ะแต่ว่า
โอ้จานบ่มีบ่บ่เอาจานใส่บ่เก้
เอากินแตะกุ้งเนาะ
จานใส่ศูนย์บ่จ๊ะ
เออกินแต่กุ้ง
กินแตะกุ้งไม่ได้กินจานเด้
สิศูนย์หรือเจ็ด
โอ้ยกเอาจานใส่กุ้งเด้ก็มันก็สิอยู่นำกุ้งกับจานล่ะเนาะ
เอออ่าก็เลยว่าน่าจะมาสองสามเก้าสองสามหนึ่ง
จ้ะ
อ่าส่วนตัวของเจเนาะ
จ้ะ
อ่าเอาแต่ละคุณนายดูใบไปเอเจมาไปงวดนี่มาไปคุณนายดูใบกูให้สองสี่สี่สองนี่
คุณ คุณนายดูไบก็ส่งให้หลายมื้อแล้วเดะล่ะจ้ะ
เอาติโอ
จ้ะ
้ผู้เพิ่นให้สองสี่นี่บ่ครับ
จ้ะเพิ่นเพิ่นให้สองสี่นั่นส่งให้อั่นสองหางแตะก่อนแตะก่อนสิส่งเลขอิสราเอลให้นั่นเด้จ้ะ
อืม อ่า อืมสองสี่พี่น้องคุณนายดูใบอืม
งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมา
งวด
อืม
งวดนี้เพิ่นให้เก้าสามกับห้าสาม
โอ้คุณนายดูใบ
จ้ะ
อืมเก้าสามกับห้าสามอืม
เก้าสาม ห้าสาม อืม คุณนายดูไบได้อพี่น้องเด้อ ปกติเพิ่นจะให้แค่สองคู่เท่านี้เนาะเจเนาะ
จ้าเพิ่นให้สองหาง
อ่า อ๋อมันเพิ่นเพิ่นเพิ่นไปได้มาแต่ไสงวดนี่เหรอเพิ่นไปซ่องเมืองไสเหรอ
นอก <laughs>
เพิ่น
งวดนี้เราก็ไป ซ่อมหม้องเก่าละจ้า หม้องเราเคยได้นะ
อ่า มองเคยได้สองสี่นี่แหละติ
จ้า
งวดก่อนหน้านั้นก็หกสี่สี่หก อ่า
ก่อน จ้ะ ก่อนก่อนหน้านั้นนั่น เพิ่นให้สามหาง
อ่า
เพราะว่าเพิ่นเห็น เห็นเลข สองสองโตกับเลขสี่สองโตแม่นบ่จ้ะ
ครับผม
จ้ะ บัดนี้ ทาง ทางใต้นั่น มันมีอยู่ขีดเดียวเราก็เลยเบิ่ง
อ่า
ว่ามันบ่เป็นเก้าก็เป็นหกเราก็เลย ถูก
อ่า
เพราะว่าเรากัน เราก็บ่ได้บอกใส่กันเราก็มีแต่บอกว่า กันแหน่แต่สี่สอง
อ่า ตอนที่จริง
เพราะว่าเรา จ้ะเราบอกสามตัวมื้อนั้น
เพิ่น อ่าเพิ่นเพิ่นได้สามตัวเลยติ
จ้ะ
อืม
บัดนี้ รอบก่อนไอ้ ที่มันออกเก้าสองนั่นเรา ได้น้ำอึ่งบักแดง
เออ <laughs> เลขเหนือธรรมชาติวะเถาะ
จ้ะเราได้น้ำ
อ่าเลข
น้ำอึ่ง
อืม
อืมเลขเหนือธรรมชาติเลขเห็นเลขใส่เส้นเนาะ
จ้ะ
อืม เอาใครที่รอรองวด
เราก็ เราเคยได้บางใดเราก็ไปหาบางหันล่ะจ้ะ
อ่า
อืม
ใครที่รองวดนี้คุณนายดูไบได้อพี่น้องเด้อเนาะ
ครับ
ร่วมกับของเจเงียมพร้อมเพราะว่าเพิ่นฝันก็เลยเอามาใส่กันได้อพี่น้องเด้อว่าเพิ่นเอาเป็นคนเอามา อ่า
แต่ว่าก็มีชุดสองตัวกับชุดสามตัว
อ่า
อ่ามีบนมีล่างด้วย
อ่าของคุณนายดูไบจะมีสองชุดเท่านั้นคือสองตัว
อืม
เนาะ
จ้ะ
เอาตรงกันด้วยเลยล่ะ
ตรงกันอยุเก้าสาม
อ่า เออกุ้งเต็มจาน
อ่า
อืม เพิ่นเน้นมากเก้าสามกับหาสามเท่านี้เนาะเจ๊เนาะ
จ้ะเพิ่นให้อัน สองคู่เท่านั้นล่ะจ้ะเพิ่นบ่ให้สะ บ่ให้สามตัว
อืม อ่า
อยากได้แบบสามตัวหาใส่เอา
อืม อืม
อยากได้สามตัวก็มี
เนี่ย
ห้าสามเก้า
เออง่ายยักเจ้
อ่าห้าเก้าสาม
<laughs> เออ โอ้เอาอันนี้คุณนายดูไบได้อพี่น้องเด้อฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ เพื่อได้โชคได้มาน้ำกัน ติดว่าหันวิ่งสี่ตัวก็งวดนี้ที่มันวิ่งสามติดสามเนาะให้ห้าสามกับเก้าสามสองคู่สองหางเท่านั้น กลับมานี่เนาะเจเนาะ
จ้า
เอาขอบคุณหลายๆครับ
จ้าหวัดดีจ้า
อ้าวโศกโศกมันมาน้ำกันพี่น้อง อืม ผู้น่าอยู่ใบ
ครับ
เอาพี่น้องเนาะครับเจ๊เงียมพร้อมนั่นแหละเนาะเพราะว่าคนคนเป็นคนออกมา เราก็เลยเอาความฝันของคนพร้อม เนาะคุณนายดูใบครับผม
ชุดเดียวจบ
อ่าชุบเดียวจบอ่ามีสามตัวเพราะว่าผู้ใดดูใบยังไงคนก็ได้แค่สองตัวเท่านั้น บ่มีให้หลายก็นี่
ครับขั้นจะได้สามตัว
อ่า อ่า
ก็คือ เก้าสามห้า
อ่า
แค่นั้น
เท่านั้นครับ แต่เด็กเพิ่นเพิ่นว่าบ่เข้าสามตัวแล้วเที่ยง